ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ General Dynamics F-16 Fighting Falcon ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เป็นที่รู้จักและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก และทั้งหมดนี้มีเหตุผลที่ชัดเจน เครื่องบินอเนกประสงค์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบในสหรัฐอเมริกาเพื่อให้มีความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการปรับตัวสูงทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับกองทัพอากาศไทยการนำ F-16 เข้ามาใช้งานถือเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงกองกำลังทางอากาศสู่ความทันสมัยทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาการป้องกันน่านฟ้าได้อย่างแข็งแกร่ง พร้อมทั้งเสริมความสามารถในการปฏิบัติการซับซ้อนในภูมิภาค แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นเก่าที่เคยใช้งาน F-16 มอบความเร็วเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ลงตัวในลำเดียว หัวใจหลักของชื่อเสียง F-16 อยู่ที่การออกแบบอากาศพลศาสตร์อันยอดเยี่ยม ด้วยโครงสร้างลำตัวที่เพรียวบาง ปีกที่ผสานเข้ากับลำตัวและหลังคาห้องนักบินแบบใสไร้กรอบ ทำให้นักบินมีทัศนวิสัยกว้างและการควบคุมที่เหนือกว่า การติดตั้งระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวเป็นพิเศษ สามารถทำการบินที่ใช้แรง G สูงและการเคลื่อนไหวรวดเร็วที่เครื่องบินรุ่นเก่าทำได้ยาก สำหรับประเทศไทยความสามารถนี้มีความสำคัญต่อการป้องกันภูมิภาคอย่างยิ่ง เพราะหมายความว่ากองทัพอากาศสามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที พร้อมรักษาการควบคุมแม้ในสภาวะที่ตึงเครียด ทุกองค์ประกอบในการออกแบบล้วนมุ่งเน้นการมอบความได้เปรียบสูงสุดให้กับนักบิน สมรรถนะถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ F-16 ด้วยขุมพลังจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 แบบเครื่องยนต์เดี่ยวเครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วเหนือแมท 2และไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันสามารถครองความได้เปรียบทั้งในภารกิจเชิงรุกและเชิงรับ ระยะปฏิบัติการที่ยาวทำให้มันสามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างได้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย ซึ่งถือว่าสำคัญสำหรับประเทศไทยที่มีพรมแดนและเขตทางทะเลกว้างใหญ่ ความสมดุลระหว่างความเร็วระยะทางและความทนทานทำให้ F-16 เหมาะสมต่อภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การลาดตระเวนท้องฟ้าไปจนถึงการโจมตีระยะไกล สำหรับกองทัพอากาศไทยความหลากหลายนี้รับประกันได้ว่าประเทศจะได้รับการปกป้องจากภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญของ F-16 คือความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย เครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขั้นสูง ระเบิดนำวิถีแม่นยำและอาวุธโจมตีภาคพื้นดินชนิดต่างๆ ความสามารถนี้ทำให้เครื่องบินสามารถสลับบทบาทระหว่างภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ตั้งแต่การป้องกันเชิงรับไปจนถึงการโจมตีเชิงรุก ฝูงบิน F-16 ของไทยได้รับการติดตั้งอาวุธและระบบที่ทันสมัยเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคต นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ล้ำสมัยที่ช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มอบความได้เปรียบในสถานการณ์การรบเข้มข้น การผสมผสานระหว่างอำนาจการยิงและการตรวจจับที่แม่นยำทำให้ F-16 เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่เชื่อถือได้มากที่สุด นอกจากประสิทธิภาพด้านการรบแล้ว F-16 ยังเป็นที่ยอมรับในด้านความคุ้มค่าและประสิทธิภาพในการบำรุงรักษา เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ที่มีเครื่องยนต์ 2 เครื่อง F-16 มีต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าและต้องการการสนับสนุนด้านโลจิสติกน้อยลง ทำให้หลายประเทศสามารถประจำการจำนวนมากได้โดยไม่เป็นภาระงบประมาณ ความคุ้มค่านี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ F-16 ถูกนำไปใช้งานโดยกองทัพกว่า 25 ประเทศทั่วโลกถือเป็นหนึ่งในโครงการเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน สำหรับประเทศไทยนี่ไม่เพียงแต่เป็นการได้เครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังหมายถึงการรักษาความมั่นคงระยะยาวทั้งในด้านการฝึกซ้อม การซ่อมบำรุงและความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง ประสบการณ์ของนักบินที่ได้ทำการบิน F-16 ก็เป็นสิ่งที่ได้รับการยืนยันเสมอ ห้องนักบินถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความสะดวกในการใช้งาน มอบการเข้าถึงเครื่องมือควบคุมและจอแสดงผลได้อย่างง่ายดาย หลังคาแบบโปร่งใสมอบทัศนวิสัยที่กว้างซึ่งมีความสำคัญต่อทั้งการรบและการนำร่อง ระบบอวิโอนิกขั้นสูงยังรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้นักบินมีการรับรู้สถานการณ์ที่เหนือกว่าและสามารถตัดสินใจได้แม่นยำแม้ในช่วงเวลาสำคัญ นักบินหลายคนบอกว่าการบิน F-16 ให้ความรู้สึกเหมือนการขยายขีดความสามารถของตนเอง เครื่องบินตอบสนองอย่างลื่นไหลต่อทุกคำสั่งของนักบิน สำหรับนักบินไทยการได้ฝึกบน F-16 หมายถึงการได้พัฒนาทักษะบนเครื่องบินที่ยังคงทัดเทียมกับนักบินในกองทัพชั้นนำทั่วโลก การที่ F-16 ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติยังช่วยเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหาร เนื่องจากมีประเทศพันธมิตรมากมายที่ประจำการเครื่องบินรุ่นนี้ ประเทศไทยจึงได้ประโยชน์จากการฝึกซ้อมร่วม การแบ่งปันยุทธวิธีและการเข้าถึงการอัปเกรดใหม่ๆอยู่เสมอสิ่งนี้ช่วยให้กองทัพอากาศไทยเชื่อมโยงกับพันธมิตรต่างชาติและรักษาความพร้อมในการปฏิบัติการร่วมระดับพหุชาติ ความจริงที่ว่า F-16 ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทั้งระบบตรวจการเป้าหมายเรดาร์ที่ทันสมัยและการรองรับอาวุธรุ่นใหม่ทำให้มันยังคงทันสมัยแม้จะถูกนำมาใช้งานมานานหลายทศวรรษ ท้ายที่สุด General Dynamics F-16 Fighting Falcon เป็นมากกว่าเครื่องบินขับไล่สำหรับประเทศไทย มันคือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น ความน่าเชื่อถือและพลังที่ยั่งยืนการนำเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นใจ พร้อมทั้งยกระดับสถานะของประเทศให้ทัดเทียมกับกองทัพสมัยใหม่ทั่วโลก F-16 ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงการออกแบบที่มีประสิทธิภาพ ความอเนกประสงค์และสมรรถนะการรบที่พิสูจน์แล้วตามกาลเวลา สำหรับประเทศไทยมันคือผู้พิทักษ์บนท้องฟ้าที่ทรงพลัง สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจของชาติท่ามกลางความท้าทายในโลกยุคปัจจุบัน ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม